ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะคะว่าเอ่อเคสอะไรทำร้ายร่างกายของอึ่งน้อยหรือว่าป้าหยาดนะคะที่ข้างศาลสกลนครตอนนี้นะคะ ไม่ว่าทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็พยานผู้เกี่ยวข้องนะคะ ก็ อ่ารวมทั้งผู้รู้กฎหมายนะคะ ก็บอกให้ป้าหยาดนี้รูดซิปปากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอบอกเลยว่าไม่ว่ายูทูบเบอร์ช่องไหนนะคะ เรื่องเอ่อการพูดคุยเราอาจจะขอ ยุติก่อนเนาะเพื่อว่าเป็น ผลกับรูปคดีนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ไม่ว่าจะวงจรปิดหรือว่าตอนนี้ก็พอจะทราบแล้วค่ะว่ารถคันนี้ใครเป็นเจ้าของเนาะก็ขอให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินการตามกฎหมายนะคะ เพราะว่าถ้าเข้ามาในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยรูปผลคดีจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็เหมือนอย่างคดีนครสี่กกอ่ะหนึ่งช่องหนึ่งคนหรือหนึ่ง เอฟ ซี ก็สามความคิด อันนี้แต่ละช่องผู้ติดตามเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านมีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์วิเคราะห์แยกแยะ มีสิทธิ์อ่า <coughs> คิดไปเองว่าคนไหนทำร้ายคนนู้นคนนี้ แต่มีหนึ่งเดียวคืออยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็กล้องวงจรปิดแล้วก็หลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะป้าหยาดก็ขอชี้แจง เอฟ ซี ทราบว่า ก็จะขอไม่เอ่ยถึงเรื่องคดีไปสักระยะหนึ่งเนาะเพราะว่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดป้าอึ่งไปรู้ผลอะไรนิดหน่อยมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเอามาพูด มันก็ไม่เรียกว่าเป็นความลับค่ะ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็พูดถูกต้องนะคะว่า ผู้เสียหายเอาไปพูดเองก็ถือว่าไม่เป็นความลับ หรือตอนนี้มีคนพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรนะคะ เพราะว่าอยากจะสารแหน่อยากจะมีส่วนเอาไปพูดในคอนทงคอนเทนต์นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตือนว่าก็ต่อว่าเขาไปแล้วแหละว่าไม่ต้องยุ่ง คือเคสนี้เป็นระหว่างผู้เสียหายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลัง อยู่ระหว่างการติดตามคนร้ายการสืบสวนสอบสวนนะคะ ส่วนเรื่องผู้เสียหายเนี่ยก็ตอนนี้ก็รอใบรับรอง ผลจากแพทย์นะคะว่า บาดแผลหรือว่าอาการที่ไปถึงมือแพทย์ในวันที่สิบห้าที่โดนทำร้ายมาเนี่ยแผลหนักเบาขนาดไหนก็คือเขาเรียกว่าทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวไป รักษานะคะเขาเรียกว่าภาษากฎหมายก็คือรอดูผล การรักษาความเห็นจากแพทย์ว่าเจ็บตรงไหนช้ำตรงไหนเพราะว่ามีการเอ็กซเรย์ด้วยนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนตามกฎหมายเนี่ยเราต้องมีหลักฐานค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีหนังสือส่งตัวไปโรงพยาบาลที่เมืองสกลนครนะคะแล้วก็มีนายแพทย์ก็คือแพทย์เป็นผู้ตรวจแล้วก็แพทย์ผู้เอ็กซเรย์บาดเจ็บของผู้เสียหายว่าการฟกช้ำหรือที่ผู้เสียหายได้รับเนี่ยในวันนั้นมันเจ็บมันปวดตรงไหน ก็ ทางแพทย์ก็จะวินิจฉัยแล้วก็ให้เอ็กซเรย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรอผลเอ็กซเรย์ก็น่าจะเจ็ดถึงสิบสี่วันเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ป่วยอยู่คนเดียววันนั้นขนาดไปหาหมอนะคะ เอฟ ซี คนเยอะมากเราก็บอกว่าทำไมต้องเอาเรานอนบนเตียงก็อย่างว่าละค่ะจะเข้าเครื่องอ่าเอ็กซเรย์เนาะเราก็ยังงงว่าเราไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นนะหมอก็เลยบอกว่าดูภายนอกเราอาจจะไม่เจ็บหนักนะคะเพราะว่า ตามวิธีการแพทย์เนี่ยผู้เข้าห้องฉุกเฉินก็คือการถูกส่งตัวไปห้องฉุกเฉินคือมีอุบัติเหตุไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายอะไรมานะคะเขาเรียกว่าฉุกเฉินเพราะฉะนั้น ผู้เสียหายก็ได้ยามากินนะคะแล้วก็หมอก็บอกว่าไปรับรองแพทย์เนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้มารับเพื่อเป็นการทำตามกระบวนกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ยูทูบเบอร์หรือไอ้แมงโมจะออกมาดิ้นก็เรื่องของเขานะเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่ายานโทงเทงหรือใครก็เรื่องกฎหมายไม่มีใครพูดถูกเลยนะคะไม่มีใครพูดถูกเลยเพราะว่าหนึ่งเดียวอยู่กับเจ้าหน้าที่เนาะไม่ว่าจะของศาลหรือที่คุมประพฤติหรือ โรงพักนะคะหรือวงจรปิดก็คือแม้แต่ผู้เสียหายยังไม่รู้รายละเอียดนะคะเพราะว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ประหยัดก็เลยมาแจ้ง เอฟ ซี นะคะว่าเคสทำร้ายร่างกายหรือว่าตอนนี้แมงโมหรือว่ายานทงเทงจะมาเกาะกระแสนะคะแมงโมนะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะเก็บทรงด้วยนะจ๊ะเพราะว่าประหยัดเขามีทนายที่มีความรู้ไม่เล่นโซเชียลและไม่โมนะคะส่วนแมงโมนะงานไม่มีก็เข้าใจอะเนาะหิวเงินเนาะก็เอ่อเอาตัวเองให้รอดก่อนนะไม่ต้องมาเตือนคนอื่นแล้วก็เก็บทรงเลยค่ะการที่จะมาไล่ฟาดไล่หาเรื่องกับผู้หญิงสูงวัยนะคะแต่ว่าเขาฉลาดกว่าผู้รู้บางคนก็ไม่ต้องทำหรอกนะ เอฟ ซี เขาเริ่มฉลาดแล้วเขาหลังบ้านมานะคะว่าแมงโมบางตัวนะเก็บทรงไม่อยู่หรือยันทงเทงเหมือนกันค่ะลูกหลานตัวเองโดนคดีโดนคัดค้านประกันตัวแล้วผิดจริงยังไม่ได้ประกันตัวเลยไม่ต้องมาเป็นห่วงป้าอึ่งหรือป้าหยาดนะคะเพราะว่าเอาตัวรอดค่ะมีไหวพริบปฏิญาณแล้วก็มีผู้รู้กฎหมายคอยดูแลเรื่องเคสนี้อยู่นะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เริ่มหูตาสว่างนะคะขอบคุณปู่มุนีนะกัลยาณมิตรที่ดีที่ไม่ชอบความรุนแรงแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ที่อ่าถึงจะเกลียดอึ่งไม่ชอบอึ่งแต่แยกแยะนะคะว่าคือมีอะไรกันก็ไปใช้ทางกฎหมายค่ะไม่ใช้หมาหมู่หรือศาลเตี้ยนะคะแล้วก็ฝากบอกนิดนึงการแจ้งความนะคะคือผู้เสียหายเนี่ยโดนขู่ข่มขู่มาจากอ่ายูทูบเบอร์นะคะกลุ่มเล็กๆกลุ่มบุคคลที่เป็นคู่กรณีกันอยู่ก็สืบไม่ยากนะคะนะคะบอกเลยว่าผู้เสียหายไม่ได้มีคนเดียวค่ะที่อ่าเอ้ยไม่ใช่ผู้เสียหายแจ้งความไปไม่ได้เอ่ยเพียงบุคคลเดียวนะคะเอ่ยเป็นกลุ่มค่ะแล้วก็เป็นอ่าคู่กรณีเก่าแล้วก็ถามว่าบางคนบอกจะไปกล่าวคาดการว่าคาดการว่าคำว่าคาดการนะคะ เอฟ ซี บางคนโง่โง่ออกมาแมงโม ออกมาดังแต่ท่อล้อไม่หมุนนะคะแล้วก็คุยอวดว่ารู้กฎหมายนะคะคำว่าผู้เสียหายแจ้งว่าคาดการณ์ว่าจะเป็นว่าจ้างจากคนนู้นคนนี้หรือในกรในขอในคอในงอในกลุ่มนี้ผู้เป็นจ้างวานหรือสั่งมาเรามีหลักฐานค่ะไม่ใช่มีหลักฐานแค่วันนั้นวันเดียวนะคะเรามีคลิปหลักฐานก่อนหน้านั้นที่ไปคุกคามไม่ว่าจะที่พักไม่ว่าจะไปเอ่อข่มขู่ตะโกนบอกแล้วก็มีหลักฐาน สำคัญนะคะอยู่ในศาลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถึงต้องออกมาแจ้ง เอฟ ซี ว่าบางคนก็ยังงงอยู่ไปฟังความข้างเดียวนะคะไปฟังความจากแมงโมอุปโลกพูดเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นแต่จริงๆแล้วผู้เสียหายขอยืนยันว่าหลักฐานการแจ้งความทุกอย่างไม่ได้มีวันนั้นวันเดียวค่ะมีทั้งคลิปเสียงการข่มขู่ตั้งแต่ที่พักต่างจังหวัดคือที่พาดพิงถึงเราและเป็นคู่กรณีเราทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นบางคนจะสงสัยว่าไอ้นู่นนี่นั่นก็ปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเราไม่ก้าวล่วง วิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะแต่ไม่ใช่ศาลไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าเพิ่งสรุปนะคะคนที่จะสรุปสำนวนได้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรอผลการตรวจร่างกายรอผลกล้องวงจรปิดนะคะซึ่งตอนนี้มีกลิ่นออกมาแล้วค่ะว่ารถคันนี้เป็นของใครเช่ามายังไงยืมมายังไงและใครเป็นคนติดต่อผู้ รับงานนะคะเจ้าของเงินมันอยู่ในกลุ่มนะคะไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะและเป็นการวางแผนมาก่อนค่ะเป็นการมาซุ่มดูผู้เสียหายตั้งแต่ผู้เสียหายเดินทางออกจากบ้านแล้วจะทำตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นศาลนะคะตอนนี้ก็มีคนออกมารับสารภาพหน่อยๆและให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะว่าจะทำลงมือทำร้ายผู้เสียหายตั้งแต่ยังไม่ขึ้นศาลแต่บังเอิญว่าผู้เสียหายเลื่อนรถนะคะไปหาที่จอดจนไปจอดใกล้ๆประตูศาลก็ถือว่าเป็นการแคล้วคลาดเป็นบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นคุ้มครองผู้เสียหายจากหนักเป็นเบานะคะตอนนี้ก็ไม่มีฟันหักไม่มีเลือดเลือดปากออกนะคะก็คือถือว่าเป็นการรุมทำร้ายกันธรรมดาค่ะมันไม่ได้แบบว่าหนักหนาอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นการจ้างวานมาทำร้ายกันเนื่องจากสู้ทางคดีความไม่ได้หรือว่าเอ่อหมั่นไส้เขาที่เขาเก่งกว่าฉลาดกว่าแค่นั้นเองค่ะเขาเป็นผู้หญิงสูงวัยแต่เขามีการศึกษาเขาเรียนแล้วก็ก็ไปหาว่าเขาปากดีปากร้ายส่วนมากก็คือใครไม่ด่าประหยัดก่อนหรือด่าอึ่งน้อยก่อนอึ่งน้อยจะไม่ยุ่งอะแม้ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้รู้เกี่ยวเกี่ยวข้องทั้งหลายก็บอกว่าให้เราหยุดทำการไลฟ์สดไปก่อนนะคะก็เลยขอขึ้นมาชี้แจงผลการคดีนะคะว่าไม่ได้หายไปไหนค่ะนะคะก็เพียงแต่ว่าดีลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังบ้านเพื่อความอ่า อะไรนะเขาเรียกว่า ผลในรูปคดีเนี่ยไปได้ไวแล้วก็ไม่รั่วไหลแล้วก็ทำให้โซเชียลเนี่ยไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะช่วงนี้ก็ขออนุญาตไม่ทักทายหลังบ้านกับยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยนะคะไม่ต้องทักมานะคะเอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจกันเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญที่ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ เอฟ ซี อ่าใหม่ที่เข้ามากดติดตามและมาตามมาฟังช่องประหยัดไปดูในชุมชนนะคะบางทีแมงโมก็อวดว่ารู้กฎหมายแต่จริงๆไม่รู้เรื่องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประหยัดหรือทำอะไรลงไปไม่ต้องห่วงนะคะสบายค่ะรู้กฎหมายทุกอย่างนะคะสวัสดีค่ะ